สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา 15:05 น.นะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะมี prelim กันแล้วเนาะรอบ prelim รอบชุดประจำชาติ ก็เป็นธรรมเนียมทุกปี เพราะว่าปกติจะเปิดไพ่ลักษณะคนมงก่อน prelim ทุกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นยังไง ใครจะได้ ใครจะมง ใครจะใส่ชุดสีไหนอะไรยังไงไม่รู้ ขออนุญาตอ่านตามไพ่นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่พูดถึงที่กล่าวถึงแล้วก็ feedback อะไรใดๆที่ตอบรับกลับมาในปีนี้ก็ค่อนข้าง happy มากๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคนที่มีมารยาทขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ก็นั่นแหละไม่รู้แค่นี้ก็รู้สึกดีรู้สึกยินดีแล้ว แม่นไม่แม่นไม่รู้ ไม่ใช่กรรมการไม่ใช่คนตัดสิน แล้วก็ไม่ได้เป็นหมอดูตาทิพย์ตาเทิบอะไรหรอกไพ่มันออกมาแบบนี้เราอ่านตามความหมายไพ่ส่วนวันจริงเขาทำได้ดีเขามงเขาอะไรทั้งที่ความหมายไพ่ไม่ดีอันนั้นก็มันเป็นเรื่องของเขาอะมันเป็นปัจจัยที่เขาควบคุมของเขาเองได้ แต่อันเนี้ยเราแค่ อาศัยไพ่นะในการลุ้นกันสนุกสนุกอ่านกันสนุกสนุกทำนายกันสนุกสนุกเท่านั้น คือพูดก็พูดนะ มันจะมีนางงามอยู่คนหนึ่งอะที่ฉันแอบนอยอะคืออินเดีย แกอินเดียสวยมาก อินเดียสวยมากทุกลุคดูสวยดูแพงแต่ความหมายไพ่อะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อินเดียได้เข้ารอบลึกๆเนาะเพราะว่าตามความหมายไพ่ก็แบบ เอาแค่30คนก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าศักยภาพของอินเดียถึงอะก็อยากให้อินเดียไปได้ไกลกว่านั้น กับอีกคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่า ฉันนึกถึงเชเชเลยอะ คือนางงามอีกคนหนึ่งที่ได้ไพ่ไม่ดี ซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้อะไรยังไงนะ เพราะสิ่งที่เราแสดงที่นางแสดงออกแล้วเราเห็นได้จากโดมินิกันรีพับลิก โดมินิกันเราเห็นแบบชุดอะไรของนาง ชุดอะไรของนางหนึ่งชุดนางแปลก นางดึงสายตานางดึงดูดคน คนจะต้องมองนาง สวยไม่สวยไม่รู้ แต่สำหรับฉันฉันรู้ฉันก็มองอยู่นะว่าอีนี่แต่งชุดอะไร ฮัลโหล ชุดอะไรลูก แฟชั่นอะไร คือมีความเมียงเมียงสไตล์เดียวกับ เชนิส ถ้าเขาชอบก็คือเขาเอามงนะ แต่ถ้าเขาไม่ชอบก็มีหลายอย่างหลายช็อต ฉันเชื่อว่าหลายคนต้องแอบอยากหยุมหัวโดมินิกัน ซึ่งฉันไม่รู้ว่าปัจจัยตรงนี้หรือเปล่าที่แบบชอบปาดหน้าชอบบล็อกชอบอะไรเงี้ย เป็นปัจจัยหลักหรือเปล่าที่ทำให้นาง อาจจะไม่ได้เข้ารอบลึก เพราะว่าไพ่โดมินิกันอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กับอีกคนนึงคือเม็กซิโกเจ้าภาพ ซึ่งไพ่ที่ผ่านมาที่เปิดไปก็มองว่าเจ้าภาพก็ได้ไพ่ที่ไม่ค่อยสวย ก็มาลุ้นกันเนาะว่าโควต้าเจ้าภาพจะแรงไหม หรือจะเป็นตามไพ่ที่ว่าเจ้าภาพก็อาจจะไม่ได้เข้าลึกขนาดนั้น ถ้าเอาตามเนื้อผ้าแล้วก็ตามไพ่ที่เปิดได้เนาะ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเชียร์นางงามให้สนุก ส่วนตัวโอปอเองก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวแทนประเทศไทยได้ยอดเยี่ยมและดีเยี่ยม ทุกคนเห็นความพยายาม ทุกคนเห็นความตั้งใจของน้อง ตัวพี่ส้มเองก็ขอส่งกำลังใจ จำไพ่อัศวินถือดาบได้ใช่ไหมโอปอ สู้ตาย อย่าไปกลัว ถือดาบแล้วพุ่งเข้าชนเท่านั้น ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อน ต้องรอบคอบและรัดกุมด้วยนะคะ อันนี้คือสารที่อยากสื่อไป อ่ะ เป็นธรรมเนียมเหมือนกัน 5 คนสุดท้ายหยิบไพ่คนละ 3 ใบอ่ะ ขอบารมีหลวงปู่ฤาษีบารมีครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซี ช่วยเปิดลักษณะ Top 5 Miss Universe ประจำปีนี้นะคะ ขอไพ่ 15 ใบจงบอกลักษณะที่ชัดเจนแม่นยำ ให้พูดไปแล้วเนี่ย แฟนนางงามทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ ก็สามารถดูแล้วเดาได้เลยว่าประเทศไหนประเทศไหนนะ สิ่งสำคัญที่สุดของการทำนายลักษณะก็คือที่ชอบเลยนะ ชอบนางงามแล้วก็ชอบแฟนๆ คือแฟนๆทุกคนน่ะไอเดียบรรเจิดมาก คนนี้ลักษณะนี้ประเทศนี้ประเทศ คือทุกคนแบบเก่ง เลิศฉลาดรอบรู้แล้วช่างสังเกต แสดงว่าแฟนนางงามอย่างเราๆนี่ก็ความรู้รอบตัวเยอะนะคะอ่ะ15 ใบครบแล้ว จะขอเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน คนที่1ไม่มงก็ให้มันรู้ไปค่ะ ไม่มงก็ให้มันรู้ไปสิคะ สัญลักษณ์ของไพ่ แก The Sun น่ะ ตีความได้หลายกรณีนะแก ฉันจะบอกว่าถ้าเขาเอาแม่ลูกหนึ่งลูกสองมงก็ได้นะ คืออะไร The Sun คือไพ่เด็ก แล้ว เด็กคืออายุน้อย อ่ะหนึ่งความหมายที่หนึ่งของไพ่ The Sun คือหนึ่งอายุน้อย สองมีลูกติด แกว่าจะเป็นแบบไหน น้อย อายุน้อย เด็ก เป็นเด็ก เป็นคนอายุน้อย ดู fresh ดูเด็ก หรือเป็นคนมีลูกติด เพราะอะไรรู้ไหมแก เพราะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เด็ก มหาดเล็ก เป็นเด็กถือถ้วย ชิลๆสบายๆ ไม่เครียดไม่กดดันลันลา แล้วไพ่ทุกใบเป็นไพ่ตัวเล็ก แก พวกแกติดไหม พวกแกติดไหม ถ้าคนครอบครองมงกุฎ Miss Universe ปีนี้ไม่ใช่คนสูง ไม่ใช่คนตัวใหญ่ นี่ก็ตัวเล็ก นี่ก็เด็ก นี่ก็ขาสั้นๆเนี่ยไม่ใช่คนตัวใหญ่เลย แต่ไพ่ใบนี้ดีนิ่งสงบ อัศวินเหรียญเนี่ยเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจนอาจจะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำแต่วางแผนมาดีไม่พลาดไม่พร่องแกแล้วไพ่3ใบอะไม่พร่องไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัดเลยทุกอย่างเตรียมการมาดีวางแผนดี แกเห็นอะไรไหมเนี่ยทุ่งหญ้าเหรอหรือทะเลทรายหรือที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาลสัญลักษณ์ของม้าคนขี่ม้าอัศวินเหรียญก็อาจจะไม่ได้หมายถึง นักรบเสมอไปอัศวินเหรียญหมายถึงการค้าการต่างประเทศเศรษฐกิจดีเฟื่องฟูประเทศมีเสถียรภาพมีความมั่นคงแบบนั้นเศรษฐกิจดี สนุกสนานรันดาหรือติดทะเลด้วยมีทั้งอาณาบริเวณที่ราบหรือพื้นที่ราบหรือทะเลทรายหรอที่กว้างใหญ่ราบรุ่มหรือพื้นที่ราบค่อนข้างกว้าง ติดทะเลด้วยไหม เด็กคนนี้โพกหัวโพกผ้าวะ คนมงจะอยู่โซนไหนเนี่ย ไม่ลาตินก็แอฟริกาหรอหรือยังไงไม่รู้นะไปตีความกันเอาแต่ feel มีน้ำมีทะเลนะมันเป็นไพ่ทะเลมากกว่าแม่น้ำนะไพ่ใบเนี้ยคลื่น เด็กคนนี้กำลังจะดื่มน้ำกินปลา ไม่ใช่เด็กคนนี้กำลังจะดื่มน้ำไม่ได้กินปลากำลังจะดื่มน้ำปลากระโดดมาจ้าเอ๋ สัญลักษณ์ของผ้าโพกผ้าคลุม ปลากระโดดออกมาจ้าเอ๋จ้าเอ๋คืออะไรอ่ะเซอร์ไพรส์ดีกว่าความคาดหมายแล้วไพ่ใบนี้คือชื่อเสียงนางอาจจะมีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือเปล่าความกระตือรือร้น passion สัญลักษณ์ของ The Sun คือแสงสว่างคือโอกาสคือความหวัง ดอกทานตะวันคือความสำเร็จคือความหวังสีแดงคือ passion อิสระเสรีแสดงว่าคนนี้ชิลสบายนอนมงหรอคือดูไม่มีความเครียดเลยไม่มีความกดดันเลยสบายสบายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผลออกมามันเซอร์ไพรส์มันเหนือความคาดหมายไพ่จริงๆถ้าจะมองว่าเสียไพ่ใบนี้หมายถึง อยู่ดีๆมีโป๊ะแตกหรือมีข่าวลืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวนางแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียสักเท่าไหร่ความหมายไพ่ดีอาจจะเป็นคนตัวเล็กเป็นคนที่มีเด็กมาด้วยคือลูกติดหรือเป็นคนที่ดูเด็กหน้าเด็กหรืออายุน้อยประเทศเศรษฐกิจดีนักรบเคยรุ่งเรืองเคยทำการค้าอาณาบริเวณกว้างทุ่งหญ้าหรือที่ราบอันกว้างใหญ่มีทะเลด้วย จะปลูกทานตะวันไหมไม่รู้ชุดราตรีจริงๆอ่ะตีความได้หลายกรณีเพราะว่าถ้ามันจะเน้นสีสดใสก็คือเหลืองทองหรือว่าสีส้มสีแดง แต่ถ้าจะคุมโทนก็เทาๆเงินเงินก็ได้เหมือนกันแต่ความหมายดีเตรียมการมาดีไม่เคยพร่องเลยทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วเหนือความคาดหมายไม่รู้ว่าใครตัวเล็กไม่รู้ว่าใครเด็กหรือไม่รู้ว่าใครมีลูกติดแล้วไม่รู้ว่าภูมิประเทศอะไรแบบนี้คือประเทศไหนไม่รู้ใจหนึ่งก็นึกไปถึงทางพวก แอฟริกา ใจหนึ่งก็นึกถึงอาหรับเอ๊ะหรือยังไงแต่ไพ่ใบนี้ให้มงได้เลยนะคนแรก คนที่สอง ฤาษีฉันเคยเปิดได้ไพ่ฤาษี ฤาษีอ่ะ play safe ช้าๆเฉยๆเหนื่อยๆแต่ก็เข้ารอบคือข้อเสียมีอยู่แค่ใบนี้ใบเดียว สัญลักษณ์ของไพ่9ดาบคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลสับสนฟุ้งซ่านมีปัญหาที่เกี่ยวกับการนอนการพักผ่อนนอนไม่หลับฝันร้ายมีปัญหาที่ความคิดวิตกกังวลวิตกจริตมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทมีปัญหาที่เกี่ยวกับสายตามีความการนอนมีเรื่องการนอนแน่นอน ฤาษีสติมาปัญญาเกิดเป็นคนกลัวเป็นคนวิตกแต่ก็ยังคุมสติได้ดีมีไม้เท้าคอยค้ำยันมีตะเกียงแสงสว่างราตรีสีพื้นพื้น สีเทา สีเขียวน้ำทะเล สีขาวได้ แก่ หนึ่งคือแก่เพราะว่าไพ่ฤาษีเป็นไพ่คนแก่ฤาษีนะมันเป็นไพ่ผู้รู้กูรูนักปราชญ์ความรู้นักบวช แต่ลักษณะของไพ่คือลักษณะของคนแก่มีหนวดมีเครานะคะหนึ่งคือแก่สองคือเก่งฉลาดตอบคำถามดีปฏิภาณไหวพริบดีถึงแม้ว่าจะเป็นคนขี้กังวล ถ้าไม่น่าแก่กว่าอายุก็อาจจะ อายุเยอะแล้วนะคะสี่เหรียญคือ play safe ค่ะ play safe ไม่รู้ว่าจะมี fur มีขนอะไรหรือเปล่าแต่เป็นประเทศที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี สี่เหรียญคือไพ่ที่ขี้งกอ่ะขี้งกขี้เหนียว เศรษฐกิจไม่ดีเป็นสัญลักษณ์ของความประหยัดอดออมหรือไพ่ใบนี้เป็นความหมายของความเห็นแก่ตัวก็ได้อย่างเงี้ยดูผอมๆนะคนเนี้ย ฉันว่าดูผอมๆนะดูแก่ๆดูผอมๆดูหน้าแก่ดูไม่ค่อย fresh อะหลายๆคนก็จะบอกว่าเข้ามาได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูไม่เหมาะดูไม่สมดูไม่มงดูหมองราศีดูไม่มีออร่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดถนัดพูดแล้วก็สติดีถึงแม้ว่าจะเป็นคนขี้กังวลการศึกษาดีนะไพ่ฤาษีนักบวชเธอจะตีความเป็นอินเดียได้ไหมประเทศไหนฤาษีนักบวชเยอะประเทศไหนนักวิชาการก็ได้นะไพ่ใบนี้นักวิชาการความรู้อาจจะเป็นประเทศที่การศึกษาดีหรือระบบการศึกษาดีก็ได้แต่เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนิสัยอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะแล้วนะไพ่ใบนี้คือสันโดษเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อย enjoy ไม่ค่อยเข้าสังคมก็ได้นะมีความ introvert หรอก็ไม่เชิงแต่เป็น feel แบบสันโดษไม่ค่อยวุ่นวายกับใครไพ่ใบนี้ก็เหมือนกัน play safe ไม่พลาดเลย แต่ play safe ไม่ได้โดดเด่นที่สุดกลางๆเกาะกลุ่ม แก่ๆผอมๆดูเครียดๆไม่รู้ว่าประเทศไหนเศรษฐกิจไม่ดีอะ การศึกษาประเทศไหนดีประเทศไหนมีนักบวชเยอะไม่รู้ไปเดากันเอาไม่รู้นะพูดไปเรื่อยอ่ะ คนที่สาม คนที่3จริงๆควรได้จับมือนะแต่ผลงานไม่ดีหรือตายไม่หรือช็อตหรือยังไง ไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของไพ่คาดหวังคือจะบอกเลยว่าคนนี้เต็งเต็งแบบเต็งเต็งแล้วเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก4ถ้วยคือสัญลักษณ์ของ perfectionist ต้องดีต้องเป๊ะกูต้องสวยกูต้องเลิศกูต้องเก่งกูต้องเด่นกูต้องเป็น number one แต่ผลลัพธ์ที่ได้อะ ไม่พอใจ อาจจะได้รองหนึ่งคนนี้ผลงานไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้อาจจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกเป็นคนหวังเยอะหวังสูง serious perfectionist แล้วผลงานก็ไม่ได้ออกมาดี คนนี้ผลงานออกมาไม่ดี แต่ได้จับมือนะบางทีอ่ะแล้วไพ่สองดาบเป็นไพ่เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนางอาจจะได้คำถามที่เกี่ยวข้องกับการต้องเลือกซ้ายหรือขวาให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเหมือนตอบคำถามไม่ดีผ้าปิดตาพระจันทร์เสี้ยวชายทะเลทะเลเหมือนจะมีเกาะมีแก่งนะไม่รู้ว่าประเทศไหนยังไง ตอบคำถามไม่ดีลำบากใจต้องเลือกมีปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือการเมืองหรือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็ได้ เด็กถือเหรียญตีความได้หลายกรณีจะตีความว่าเป็นทะเลทรายหรือจะเป็นภูเขาเนี่ย ได้หมดภูมิประเทศแบบนี้ได้หมดแต่สัญลักษณ์ของการสวมหมวกการใส่ชุดคลุมหลายๆอย่างก็ลองเดาเอาไพ่ใบนี้ไม่ได้อายุเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าไพ่ใบนี้เด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็ไม่ใช่คนอายุเยอะไม่ใช่คนแก่แต่เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากพร้อมออกเดินทางนะพร้อมมงอ่ะเป็นคนที่มั่นใจแล้วค่อนข้างที่จะแบบหวังมงสูงมากแต่ไม่มงอาจจะเป็นคนตัวเล็กอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับช่องท้องหรือปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่สีหน้าแววตาจะออกค่อนข้างหงุดหงิดค่อนข้างอารมณ์เสียค่อนข้างไม่ได้ดั่งใจภูมิประเทศมันจะมีอยู่2แบบอ่ะ มันจะตีความว่าเหมือนทะเลทรายหรือทุ่งอะไรบางอย่างก็ได้แล้วมีเนินเขาเตี้ยๆลักษณะภูมิประเทศ แล้วมีทะเลด้วยและมีเกาะมีแก่งด้วยความขัดแย้งการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ตัวไม่ใหญ่นางงาม หรือไม่พอใจในชุดราตรีหรืออะไรไม่รู้นะเพราะดูแล้วรู้สึกว่าจริงๆอ่ะความพร้อมความอะไรนางก็โอเคนะแต่นางอาจจะทำได้ไม่ดีหรือจริงๆนางจะเป็นคนที่ค่อนข้างหวังเยอะหวังสูงอ่ะ1 2 3อ่ะเขาให้จับมือแล้วแต่ยังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะประเทศไหนกำลังมีความขัดแย้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองหรือเปล่ากำลังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไหมเกาะแก่งตรงนี้หมายถึงอะไร ความไม่พอใจ นิสัยจู้จี้จุกจิก หวังเยอะหวังสูง คืออะไรที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก และอาจจะได้คำถามเกี่ยวกับตัวเลือก จริงๆไพ่เบเนดีข่าวดี พร้อมเริ่มต้นพร้อมประจนภัย จริงๆเป็นคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ กล้าลุยกล้าสู้กล้าเสี่ยง นิสัยชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบการผจญภัย อ่ะ ความหมายไพ่แบบนี้ ไปดูหมวกซิ มีใครใส่หมวกอะไรยังไงไหม ลักษณะแบบนี้ผ้าพาดบ่ามีไหมยังไง อ่ะ คนที่สี่ อุ๊ย คนที่สี่ก็น่ากลัวนะ 1กับ4ใครจะมงวะ 1กับ4ใครจะมงวะ แก1กับ4อ่ะ คนที่4เนี่ย สัญลักษณ์ของไพ่อ่ะ สี่ไม้เท้าลงหลักปักฐาน congratulation การยืนจับมือ การรอดซุ้ม การเฉลิมฉลองอ่ะ หรือว่าจริงๆคนที่3เขาหวังจับมือ แต่เขาไม่ได้จับมือ แล้วเขาไปได้ที่3แทนหรือเปล่า แล้วพอไพ่คนที่4 The Judgment คำพิพากษาเทวดาเป่าแตร ผู้หญิงใส่ชุดขาวปราบสิงโตด้วยมือเปล่า ชุดสีขาวได้ สีแดงได้ สีน้ำเงินหรือฟ้าได้ ใจดีสู้เสือ เป็นคนเก่งคนแกร่ง ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความสตรอง ไม่กลัว ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค พิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับ เก่งฉลาด อุดมสมบูรณ์นะ ฉันกลัวจะเป็นลาตินจังเลยอ่ะ ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสิงโต มีภูเขา แกดูสิ ความอุดมสมบูรณ์ ความเขียวขจีอ่ะ จะต่างจากคนเมื่อกี้ที่แบบเหมือนเป็น feel ทะเลทรายแห้งๆอ่ะ เห็นไหม คนนี้จะดูแห้งๆ แห้งแล้งอ่ะ แต่คนนี้ดูเขียวขจี ดูมีความอุดมสมบูรณ์ เก่ง แกร่ง ฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ นอกเหนือจากเก่งจากแกร่งแล้วจิตใจยังดี รักเด็กรักสัตว์ อบอ้อมอารี ปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า ผลงานเห็นเป็นที่ประจักษ์ ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวมั่นคง การศึกษาดี ครอบครัวดี เศรษฐกิจดี สัญลักษณ์ของปราสาทราชวัง สัญลักษณ์ของหอคอย เศรษฐกิจดี ประชาชนอาจจะอยู่ดีกินดีก็ได้นะ สัญลักษณ์ของคำพิพากษาเทวดาเป่าแตร การปลดล็อก การหลุดพ้น เพิ่งหลุดพ้นจากความยากจนของประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเพิ่งปลดล็อกเพิ่งคลี่คลายปัญหาอะไรบางอย่างในประเทศได้สำเร็จก็ได้ ส่วนเทวดาเป่าแตรเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของผลที่เกิดจากการกระทำ เทวดาเป่าแตรคือการประกาศผล การมารับฟังคำพิพากษา ทุกคนได้ไปผุดไปเกิด ทุกคนได้ขึ้นสวรรค์ หลุดพ้นสิ้นสุดการรอคอย ไพ่ใบเนี้ยถ้าเทียบกับคนที่หนึ่งอ่ะ ประเทศเนี้ยอาจจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มงกุฎ Miss Universe มานานแล้ว หรือไม่เคยได้มงกุฎ Miss Universe เลย เหมือนเป็นประเทศที่ถูกตอกฝาโลงอ่ะ เหมือนผีที่แบบถูกจองจำไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด ไม่มีทางจะได้มง ไม่มีทางจะได้ แต่อยู่ดีเทวดาเป่าแตรปุ๊บ ผลงาน The Judgment เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคำพิพากษา ผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคนมง Miss Universe ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ 1 หรือคนที่ 4 ไม่ค้านสายตาและสมมงแน่นอน ประเทศไหนไม่เคยได้มงมานานแล้ว หรือประเทศไหนยังไม่เคยได้มงเลย ใจดีสู้เสือเก่งฉลาดพิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับ ความเก่งความแกร่งดีความอบอ้อมอารีรักเด็กรักสัตว์ อายุกลางๆไม่แก่ไม่เด็ก จับมือไหมค่อนข้างชัดเจนว่าจับมือแน่นอน เศรษฐกิจดีจังหวัดไม่ใช่จังหวัดประเทศเหมือนคลี่คลายปัญหาอะไรหลายๆอย่างได้ หอคอยปราสาท สัญลักษณ์ของสีเขียวความอุดมสมบูรณ์ ก็ลองดูก็แล้วกันว่ายังไง เหมือนเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีอารยะอยู่นะ ประเทศเนี้ยก็ลองดูสิ เพราะว่ามันมีรุ่งรอยความเจริญน่ะ ความรุ่งเรืองอย่างเงี้ยได้ เศรษฐกิจก็ถือว่าดีนะ เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการลงหลักปักฐานมั่นคง คนที่ 1 กับคนที่ 4 จับมือกันมาลุ้นนะว่าใครจะมง คนที่ 5 สู้ตาย คนที่ 5 เนี่ย ให้ความใจสู้และความตั้งใจ ทำไมถึงบอกว่าใจสู้นี่ไง 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องจริงจังต้องตั้งใจถึงจะชนะ สู้ตายมาตลอด เป็นคนเหนือดวง เป็นคนโกงความตาย ไม่กลัวไม่สนใจอะไรกูสู้จบ เป็นคนที่เห็นถึงความไฟและความพยายามของนางมาตลอด แล้ว 8 เหรียญก้มหน้าก้มตาไม่สนใจ ใครจะเป็นจะตายอะไรยังไงกูไม่รู้ หนูจะมาเอามง หนูจะเข้ารอบท็อป 5 ตั้งใจเรียนรู้พัฒนาแล้วรับผิดชอบต่อสายสะพายของตัวเองอย่างดี เป็นคนที่มีความจริงจังตั้งใจใส่ใจมาก ไทยแลนด์ก็ได้นะไพ่ใบนี้ เห็นไหมลักษณะ จริงๆอ่ะฉันจะบอกว่าผมสั้นปะ แกดูดิ ผมสั้นปะ นั่งบัลลังก์ปะ ชุดมีเครปไหม ใส่ชุดสีทองไหม เลี้ยงแมวดำไหม นั่งบัลลังก์สิงโต รักสัตว์ มีความเก่ง ความแกร่ง มีความมั่นใจ ดอกทานตะวันคือความหวัง คือกำลังใจ บัลลังก์สิงโตคือความแกร่ง คือความทรนง คือความมั่นใจ ตัวไม่ใหญ่ หุ่นดี ออกแนวผอมบางผิวสีขาวเหลือง อาจจะผมสั้นด้วยก็ได้ ถือไม้เท้านั่งบัลลังก์ มั่นใจในตัวเองสูง อิสระเสรี confident ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกวุ่นวาย แต่ตัวนางเอกอาจจะเป็นคนที่เยอะนิดนึง หรือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึง ตั้งใจใส่ใจดี ประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรม เกี่ยวกับการผลิตอะไรบางอย่างที่เป็นโลหะหนัก คนที่นั่งตอกเหรียญเหรียญคืออะไรโลหะหนัก จริงๆเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีนะ แรงงานหรืออะไรยังไงก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นความหมายไพ่งานช่างงานฝีมืองานโลหะหรือการเป็นประเทศอุตสาหกรรม นั่งบัลลังก์สิงโตก็ดูภูเขาข้างหลังกันละกัน ทิวเขาอาจจะไม่ได้สลับซับซ้อนมาก รักแมวไหมเลี้ยงแมวดำหรือเปล่า เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเป็นที่เนินแน่นอน ประเทศนี้อาจจะไม่ใช่เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่มีที่เนินเนินลุ่มลุ่มดอนดอนต่ำต่ำนะ แต่ข้างหลังก็เห็นความซีวิไลอ่ะก็คิดว่านั่นจะเป็นประเทศอุตสาหกรรม จะเป็นยุโรปได้ไหม จะเป็นเดนมาร์กได้หรือเปล่า หรือจะเป็นไทยแลนด์ เซนส์แม่นลางสังหรณ์ดี และเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เขี้ยวลากดินแต่ก็สู้ตายไม่กลัว ไม่รู้ว่า นางสู้อ่ะ ทุกคนจะเห็นความสู้ของนางจะเห็นความตั้งใจของนางก็แล้วกัน หรือประเทศนี้ผู้ชายเยอะวะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ หรือมีผู้หญิงเป็นผู้นำไม่รู้ไปตีความกันเอา ตีความได้หลายกรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คนที่1กับคนที่4มาลุ้นกันว่าปีนี้ม่ายลูกติดไหม จะได้จับมือหรือเปล่า หรือคนที่แบบ เด็กสุดจะมงหรือยังไง แต่คนที่4อ่ะฉันว่าน่าสนใจ เพราะว่าไพ่ The Sun อ่ะ พอมันมาเจอ The Strength ความสู้ตายอ่ะ ปราบอ่ะ แบบโดนปราบอ่ะ The Sun มันยังเป็นแบบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดอ่ะ แต่เมื่อ The Sun มาเจอ The Strength มาเจอสี่ไม้เท้าอย่างเงี้ย มาเจอ The Judgment อ่ะ พอคนคนนี้ได้ปลดล็อกปุ๊บอ่ะ ประเทศชีอาจจะมีข่าวดีและการเฉลิมฉลองไง หรือว่าจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มง Miss Universe มานานแล้ว หรือไม่เคยได้เลย ก็มาลุ้นกัน แต่บอกเลยนะ ไม่มีการสาปแช่งใดๆทั้งสิ้น เพราะคนมงปีนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมมงแล้วค่ะ สมมงแล้วค่ะ ถูกต้อง แต่มาลุ้นกันว่าลูกติดจะได้จับมือหรือไม่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองพิมพ์กันมา 5 ประเทศเนี่ยมีประเทศไหนบ้าง แกฉันว่าโซนละตินโซนแอฟริกาเนี่ยมีโอกาสเข้า 5 2-3 คนเลยนะ ฉันเห็นแขกๆ ฉันเห็นอาหรับอะแต่ฉันก็ไม่ได้ไปตีความทางตะวันออกกลางนะ ฉันตีความไปทาง เพราะว่าทางโน้นอะทางแอฟริกาก็นับถือศาสนาอิสลามเยอะนะ ก็ว่ายากนะ ไม่รู้สิ มันจะมีแค่คนที่4อะที่ดูเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์กว่าชาวบ้านเขาหน่อยอะนะ มงต้องอยู่ละตินหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นละตินที่ไม่ได้มงมานานแล้วอย่างเงี้ย แต่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็ต้องให้เถอะ เผลอๆละตินจับมือละตินปีเนี้ยดูเอาเป็นแบบเชียร์ให้สนุกกันแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรยังไง แต่ก็ขอบคุณมากๆนะทุกคน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ขอให้ทุกคนเชียร์นางงามให้สนุก สุดท้ายก็อย่าลืมตั้งใจทำมาหากินกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ